เป็นไรบ่ ฮะ
เมียอยู่ข้างหลังเมียล่มเบา
อากาศดี ฮ้อนขึ้น
บ่มีไฟครับ
นอนแถวใด
นอนไอ้นี่แหละแถว
ธนาคารนี่บ่
ไอ้แถวไอ้เรื่องแบบพักในรีสอร์ทนะ เรื่องทุ่งทอง
ข้ามแยกบุรพาไปบ่
พูน ไอ้สิเขาว่านอนพุ่น
พี่แดงเหลือเยอะไหม
พออยู่ พออยู่ อาจจะเหลือด้วยซ้ำ
ไม่เหลือหรอก มันไม่ได้รู้ผมจะได้
ไหน
ได้อยู่
สุดยอดวะ สุดยอด ตายไปเลยขนาดนี้อยู่
อะไร ตัดอะไร
เรือเอากระเบื้องเอาผสมกัน
เอากระทบ 66
66 เป็นหยัง
เอายัง 66 เกิน 36
นั่น เอายังผิดอยู่
เขาใส่คิวเขาก็จังปิดก็ได้
ตัดให้มันพอดี พอดี ยับเหลือ
ฮะ
เอาพอดี พอดี
มันบ่เจียออก
ไม่แน่เนี่ย เหลี่ยมตัดเนี่ย เอาแนมให้นะ
เออ ก็บ่มีคนเจียให้
เพราะว่าเพิ่นจับบ่ได้นะ
มันต้องมีคนเจียให้ คือของเว้นน่ะ อันนี้ปกติต้องตัดแล้วก็ต้องมีคนเจียขอบให้ คือของเว้นน่ะ บอกคนนั้นแน่ โอ้แข็งกิกอยู่ เลี่ยมกันมาเรือไปเรือมาจัดขอบก็บ่ได้
ต้องเกียร์ขอบมานึง
รู้ดีแต่ไม่ทำอะ เขาเรียกว่าอะไรรู้ดีแต่ไม่ทำเลย นี่บอกนะจ้าเอ็มเด้ช่างไปกันมือเว้นนี่ไปใช่หรอจ้าเอ็มนะครับนั่น
ครับอยู่
ครับเลยที่บ่นั่น
นั่งคนเลยครับพี่น้อง
ทั้งลูกพี่ทั้งลูกน้อง เจ้าอย่าเว้าเจ้าก็นั่งอยู่หัน
ขอก่อนเสือเสือ
เออ
ขอก่อน
ใส่อันนั้นสมุกนะ
ใส่โลดจ้าเอ็มนะมาใส่โลด
กูเถียงลุงมาสั่นเถียงคนเราเมื่อย ไม่ได้เถียงนะแค่อธิบายนะอธิบาย คือว่าไปเถียง อธิบาย
ใส่เลยจ้าเอ็มใส่ได้ใส่เลยนะ
แล้ว
ใส่นั่นใส่เลยครับนั่นน่ะใส่เลยครับ
นั่นแหละโอ้
โอ้สู้ๆ
เก็บรายละเอียด
สวัสดี101ท่านนะครับ อนุญาตไล่ ว่าแท้ๆนะครับผมใช่พ่อ นั่งเขาเมาอยู่พี่น้องเบิ่งได้เห็นอยู่บ่ เบิ่งเนี่ย
โอ้ยเจ้าของ